สวัสดีครับ วันนี้ผม No Idea นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ มาดูผลงานกันนิดหน่อยนะครับ ก็นี่เป็น ถังกรองของผมนะครับ ที่คุณยายจะสั่ง ให้มาใส่บ่อที่บ้านหน่อยนะครับ ซึ่งแกก็อยากได้ สามสิบ ลิตรทรงสูงนะครับ แล้วตาม ที่ออกแบบนะครับ ก็อันนี้ก็มาติดตั้งได้ตั้งแต่ประมาณ ปลายปลายเดือนมิถุนายนครับมิถุนากรกฎาสิงหากันนั้นนี่ก็เกือบเกือบก็จะสามเดือนนะครับ ก็ดูนะครับว่า ถ้าเป็นระบบที่ผมทำน้ำก็จะ อยู่ได้นานนะครับนี่สองเดือนกว่าจะสามเดือนบ่อก็จะโดนแดดช่วงเช้านะครับ เต็มเต็มนะครับตรงนี้ก็เป็นถังกรองโอเคนะครับ น้ำก็ยัง ใสแจ๋วอยู่นะครับ ไม่ได้ขุ่นเลยนะครับ ผมเป็นบ่อของสำหรับคนแก่นะครับอยู่บ้าน ก็เห็นบ่อที่ ใส ก็ มีความสุขแล้วนะครับ ส่วนตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มนี่ผมใช้ขนาด ความแรงอยู่ที่ สามพัน นะครับ สามพัน ลิตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นของโซโบนะครับตัวนี้ก็ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับ ส่วนถังกรองก็เป็น สามสิบ ลิตรทรงสูง ซึ่ง ผมก็ได้ออกแบบให้คุณยายกันนะครับ ว่าเออแบบนี้แบบนี้ดีกว่าไม่ต้องใช้ถึงขั้นสามรูแค่ปั๊ม สามพัน ลิตรต่อชั่วโมงก็ น้ำออกสองรูนี่ก็แรงเหลือๆแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ นะครับผมตอนนี้น้ำก็ใสนะครับ ผ่านมาสองเดือนกว่า สามเดือนแล้วนะครับสองเดือนกว่า น้ำก็ยังใส สะอาดใสแจ๋วนะครับ ผมไม่มีขุ่น นะครับผมเรื่องระบบถังกรอง ของผม นะครับตัวนี้ซึ่งอุปกรณ์ภายในก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามีอะไร ครับผมตัวนี้ก็ เป็น คลิปสั้นๆนะครับ ที่มารีวิวให้ดูนะครับว่า เอ่อถ้ากรองดีระบบดี น้ำก็จะใสและก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับบ่อตัวนี้ก็เป็นบ่อถังกลมนะครับ ความกว้างก็ประมาณ เมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ นะครับผมลึกความลึกเนี่ยก็ประมาณ อีกคร่าวๆก็ประมาณหกสิบเซนได้ครับผมหกสิบเซน นะครับผมความลึกหกสิบเซนดูแบบนี้อาจจะดูเหมือนตื้นนะครับความจริงก็ลึกถึงกันหกสิบเซน ครับก็ ปลาทองก็ดูสดชื่นสดใสเป็นธรรมดานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวก็เราก็จะมาดูกันอีกต่อไปนะครับว่า จะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่กว่าน้ำจะขุ่นกว่าเราจะได้เปลี่ยน เอ่อกว่าเราจะได้ล้างถังนะครับบ่อขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบเป็นบ่อกลมลักษณะบ่อกลมแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ขั้นต่ำก็ คงจะสักห้าเดือนนะครับถึงจะต้องได้ล้าง กรองทีหนึ่งนะครับผมคิดว่านะครับวันนี้ก็โอเคครับใสๆสะอาดจัดสวนหย่อมให้คุณยายแก เล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากมาย ครับก็ท่านใดสนใจก็ ทักข้อความหรือว่าโทรหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับว่าต้องใช้อะไรแบบไหนยังไงบ้างพวกผมก็จะ คำนวณให้นะครับว่าบ่อแบบนี้ควรใช้แบบนี้ดีบ่อนี้ควรวางสะดือกี่ตัวดีอะไรประมาณนี้ครับผม อย่างของคุณยายตัวนี้ผมก็ไม่ได้วาง สะดือให้นะครับแล้วก็ไม่ได้วาง skimmer ให้เพราะว่า แกต้องการจะลอยไอ้พวก เนี่ยครับบนผิวน้ำถ้าวางไอ้ skimmer มันก็คงจะถูกดูดไปรวมกันหมดผมก็เลยไม่ วาง skimmer ให้นะครับส่วนสะดือก็ บ่อประมาณนี้ปั๊มขนาด สามพัน เนี่ยก็เหลือๆครับสามารถดูดได้ทั่วถึงอยู่แล้วครับก็เลยไม่จำเป็นต้องวางสะดือลงไปเพิ่มให้เกะกะนะครับผมแค่นี้ก็ดูสวยงามแล้วครับผมตัวนี้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับถ้าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์หรือเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกรูปแบบนะครับว่าจะเป็นบ่อเล็กบ่อใหญ่บ่อแบบไหนบ่อ ซีเมนต์บ่อผ้าใบบ่อผ้าพลาสติกอะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยแล้วกันครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ